สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม แลงนี้กับพ้อกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะคือเก่าครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อพี่น้อง คายาก ยากเวียกยากงานคือว่าละ สามข้าวสามน้ำครับผม เวียกแล้วบ่เป็นพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิลงมาชลประทานมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม บ่ได้ลงมาหลายมื้อคิดฮอด มากับเบ็ด 70 หลังครับผม จักสิใส่เบิดบ่เบิดดุ บ่ฮู้ มื้อนี้ได้เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนหายากแฮง ซั่วสิได้ขุดจนวิ่ง <laughs> บางเทื่อมันอาจสิบ่พอนะครับ เพราะว่าต้องจ่งไว้ถ้ายามนำ ใส่ได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 5 โมง 5 โมงแลงกว่าๆแล้วครับพี่น้องผม นี่แหละครับผม สภาพหมายใส่เบ็ด หมายใส่เบ็ดกะหมายสวยงามอยู่ครับ หมายงามๆพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นบริเวณชลประทานห้วยสักแลนนั่นแหละครับผม หม่องเคยมาแต่กี้ล่ะพี่น้อง มา ไปใส่กันโลดพี่น้อง มันสิค่ำก่อน ย้านบ่ทัน หลังแรกใส่นี่เลยพี่น้องผม ใส่ลงไปเรียบร้อยหลังหนึ่งพี่น้อง กับเบ็ดคันยาว นี่แหละครับผม ใส่เหยื่อขี้กระเดือนนี่ ถ้าใส่แต่เว็นแล้วมันก็หลอนพี่น้อง บ่อยากใส่แต่เว็น ใส่แต่เว็นมันหลอน บักหอยเชอรี่หลายครับผม ปลาทันได้ออก บักหอยเชอรี่ดึกก่อนล่ะ หลังที่สองใส่ตรงนี้เลย ภาพอาจสิย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นอาจสิย้อนแสงคักๆนั่นล่ะ <laughs> เทื่อแรกกับเหยื่อไส้เดือนครับผม บ่เคยใส่จักเทื่อ เพราะว่าแต่กี้มันทันได้มี ไส้เดือนเฮาก็เกิดตัวนี้น้อยครับผม นี่ นี่ซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> หลังใดมันหมานสิหากินเองมัน หลังใดหมานจะหากินเองมัน อ้าว คือบ่ลง เรียบร้อยไปหลังที่สอง หลังที่สามใส่ตรงนี้พี่น้อง ใส่ตรงนี้เลย นี่แต่ว่าเบ็ดพ่อใหญ่ชายคันยาว คันเบ็ด 160 เซน ประหยัดเหยื่อนำ ใส่ครึ่งตัวพอ ครับพี่น้องผม กะสิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งสามหลังตามสไตล์พ่อใหญ่ชายคือเก่าล่ะ <laughs> หลังจากนั้นพ่อใหญ่ชายกะสิใส่ไปเรื่อยๆล่ะครับผม เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ สงสัยมื้อนี้สิได้เปิดไฟใส่ครับผม เพราะว่ามาค่ำ ถ้าใส่แต่เว็นแล้วย้านมันหลอนพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนบ่คือเหยื่อแนวอื่นครับผม เดี๋ยวจังมาลุ้นกันหลังจากใส่แล้วพี่น้อง จะหมานมีโตมีแต้มหรือบ่หมานครับผม กับเหยื่อไส้เดือนครั้งแรกครับผม พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีตอน 2 ทุ่มกว่าๆ เกือบๆ สิ 3 ทุ่มอีกเทื่อนึงครับผม ได้เวลามาลุ้นยามเบ็ดพี่น้อง ไป พร้อมแล้วไปยามกันเลยครับผม หลังแรกนี่เงียบ เกิ่งเดิงอยู่คือเก่าอยู่ครับผม มาลุ้นกันว่าเหยื่อไส้เดือนสิสู้เหยื่อฮวกได้บ่ แต่ว่าเหยื่อฮวกนี่กินไวเด้อพี่น้อง ใส่ลงก็กินปั๊บโลด เหยื่อไส้เดือนนี่ยังเงียบอยู่ครับผม นี่หลังนี่ก็เงียบ เหยื่อยังเหมือนเดิม พุ้นแนมลงไปในน้ำเห็นเหยื่ออยู่ครับผม ยังเหมือนเดิม ไปลุ้นกันพี่น้อง จะหมานหรือไม่หมาน สิพอได้ป่นบ่ ได้ป่นได้แจ่วบ่ สู้เหยื่อฮวกได้บ่ หลังนี้ว่ายังไง เอ้า หลังนี้มีอาการอยู่พี่น้องผม มีอาการ อู้ อยู่ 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 อยู่ครับผม แนมลงไปเห็นโตปลาครับผม นั่น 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 นั่นครับผม เห็นตัวปลา ตัวปลา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับผม นี่ครับพี่น้องผม ดึงลงไปของเครือผักบุ้งเดี๋ยวเดี๋ยว ปลดก่อนปลดก่อน เบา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะ อุ้ย ว่ามันขาดไป อุ้ยเครือผักบุ้งเครือผักบุ้ง นี่ครับพี่น้องผมขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องผม แต้มแรกแต้มแรก โอ้ยของเทียบผักบุ้ง ทำมาขั้นแห่เทียบผักบุ้งนี่ กินลึกซะด้วย โอ้ปลดได้บ่น้องปลดบ่ได้ปลดบ่ได้ เอาลงถุงหมันเลยครับผม แต้มแรก แต้มแรกงามๆครับผมกับเหยื่อไส้เดือน ว่ามันเหยื่อไส้เดือนจะบ่ทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัดครับผม ใส่ละไฟแช็กก็ได้ ลืมบอกพี่น้องไปครับผม อันนี้เป็น เบ็ดเฮ็ดใหม่ ความยาวเมตร 60แต่ว่าใส่สายขนาดเบอร์6ครับผม สายเบอร์6แต่ว่า ตะขอเบ็ด ใส่เบอร์8ครับผม ตะขอเบ็ดเบอร์8ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องผมหมานแล้วหนึ่งแต้ม คือจังได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ คือจังได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ทางหน้า ไปลุ้นครับผม จะมีแต้มเพิ่มอีกหรือเปล่าหรือปลาดิ้นซื่อๆ ปลาดิ้นนอกเบ็ดหรือปลาดิ้นในเบ็ด เงียบ หลังนั้นก็เงียบเกิงเดิงเลย เงียยังคือเก่าครับผม เหยื่อยังเหมือนเดิม ได้แล้วหนึ่งแต้มรองท้องไว้ก่อน ยังดิ้นอยู่ทั้งนี้ก็ โอ้ยหกหกหก หกครับพี่น้องผม หลังนี้เงียบ หลังนี้ก็เงียบ ครับพี่น้องผม ตอนนี้เขายามเบ็ดมาจนว่าประมาณ30กว่าหลังแล้วพี่น้อง มันก็ได้ปลาตัวเดียวครับผม ได้เอช่อนหนึ่งตัว นี่เงียบ เป็นแต่ขึ้นมากินกับบ่มาพี่น้อง เย็นบ่มักมันบ่มักใส่เดือนบ่ ไปนานี่ต้องเปลี่ยนเป็นฮวกคือเก่าซะละมั้งหลังนี้ก็เงียบ โอ้ บ่เป็นคือคิดว่าตัวนี้ นี่ก็เงียบครับผม สิมีแต้มเพิ่มอีกบ่นี่ มีแต้มเพิ่มอีกบ่น้อ หรือจะได้แค่หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มก็ถือว่าหมัน <laughs> ในมือที่ปลาบ่กินเนี่ย หนึ่งแต้มก็ถือว่าโอ หลังนี้ก็เงียบครับผม เงียบเลย เหลือเบ็ดอยู่ประมาณ10กว่าหลังพี่น้อง ไปลุ้นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ แต่โหโหมีแต่ก็ไข่น้ำครับผม มีแต่ไข่น้ำ มีแต้มเพิ่มอีกบ่นอ สละนอนอนออุ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ยังมาหลาย หลังนี้เป็นจังได อีหยังละดึงเพิ่นมานี่ นี่ มาลุ้นกันพี่น้องมีโตบ่แนวนี่ มีโตบ่แนวนี่ นี่เป็นปลาน้อยดึงมาหลุด โอ้หลุดไปเรียบร้อยครับผม สองหลังนี้เงียบเลย เป็นจะขึ้นมากินเป็นจะ ดึงอยู่หยวบหยวบ กับบ่มี โค้งสุดท้ายเป็นจังได เป็นจังไดนอเป็นจังไดนอ บ่แม่นสองหลังสุดท้ายหรอบ่นี่ สองหลังสุดท้ายเด้นี่ สองหลังสุดท้ายเป็นจังได เงียบ หลังนี้ก็ อิหยังบ่ดึงมานี่ เดี๋ยวตรวจสอบเปลี่ยนเหยื่อก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องผม เป็นอันว่ายามเบ็ดสำหรับคืนนี้ <laughs> ได้ปลาค่อแต้มเดียว คอรอครับผมนี่ <laughs> พอได้ป่นครับผม พอได้ป่น พอได้ป่น พอป่นอยู่ หมานอยู่ครับผม หมานแต้มเดียว เดี๋ยวจังมาลุ้นกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผม ว่าสิเป็นแบบนี้บ่ หรือสิหมานกว่าเก่า หรือสิแย่กว่าเก่าครับผม ถ้าบ่หมานบัดนี้ มื้ออื่นนี่เปลี่ยนหมายใหม่ครับผม เปลี่ยนหมายเปลี่ยนเหยื่อ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นครับผม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามายามเบ็ดครับผม หลังจากมื้อคืนนี่ได้ปลาตาบอดตัวเดียวพี่น้อง <laughs> บ่อยากพากย์ก็โลด ปลาบ่กินเบ็ดครับผม มื้อคืนผิดคาดอยู่ มาลุ้นยามหลังแรกกันเลยพี่น้อง นี่ครับผม พ้อบ่ออยู่นี่ เกิงเดิงอยู่ บ่ติดครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ จังมาเก็บกู้ทีหลัง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ได้ปลาตาบอดตัวเดียว ปลาตาดีบ่มากิน <laughs> โอ้ย ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับผม หลังนี้เป็นยังไง เอ๊ะ เห็นขาวๆ เห็นขาวๆอยู่ ปลาเสื่อมครับพี่น้อง เสียชีวิต ตายคอเลาะ อ่ะ ได้ปลาตายแต้มหนึ่งก็ยังถือว่าดีอยู่ครับผม ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม แต้มแรกแหกหมานครับผม <laughs> ลงถุงหมานไปก่อน เดี๋ยวมันสิเอิ้นเอาหมู่มาทีหลัง หมายก็งามงามพี่น้อง หมายงามหมายสวย แต่ว่าปลาบ่กินเบ็ด มันอาจสิเป็นเพราะว่าช่วงกลางเว็น ช่วงกลางเว็นคนกวนมันหลายครับผม ทั้งพวกเขาเจ้ามาหาใส่มองมาหาตีเบ็ด พวกหว่านแหก็มี พวกมาหาตีเบ็ดหลายครับผม ปลามันก็เลยตื่นเลยระแวงหรือจังใดบุญ ประกอบกับมื้อคืนนี่ก็เดือนแจ้ง บ่มีฝนครับมื้อคืน ได้ปลาตัวเดียว นี่หลังมันติดมื้อคืน สี่เกิงเดิงอยู่นี่ครับผม หลังนี้ก็เงียบ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาแล้วประมาณ 20 หลังครับผม มันก็ได้ปลาตัวเดียว มาลุ้นหลังนี้พี่น้อง นี่ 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 หลังนี้คือจั่งมีอาการแปลกๆ คันโกงอยู่ มีฮอยดึงผักตบครับผม เดี๋ยวลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกันครับผม มีแต้มบ่ คือจั่งมีฮอยดึง ฮอยดึง มีแต้มหรือเปล่า โอ้ หลุดไปพี่น้องผม หลุดไปเรียบร้อย ไม่ได้แอ้ม ไม่ได้ขัน เธอ หลุดไปหนึ่งแต้ม เอ้า บ่เป็นหยัง ไปลุ้นหลังใหม่ครับผม ยังมีลุ้นครับ ยังมีลุ้นอยู่ แต่หลังนี้ไม่ได้ลุ้น นี่นาข้าวเพิ่นครับผม นาหว่านติดชลประทาน หว่านบ่ทันน้ำมาก่อนครับ น้ำมาก่อน ข้าวก็เลยไม่งอก เอ บ่มีหยวกให้เห็นจักคันเลย หลังนี้เป็นจั่งใด คือมีฮอยขี้ปวก ฮอยขี้ปวกปลาติดเบ็ดบ่ โอ้ย บ่มีหยังครับผม หลุดไปเรียบร้อย หลุดอีกคือเก่า อ่ะ ไปลุ้นหลังอื่น ครับผม ยามเบ็ดเกินเคิ่งทางมาแล้วพี่น้อง มันก็ได้ปลาเสื่อมตายตัวเดียว โอ้ย จะแม่นเนาะ ใส่เบ็ดบัดใดว่าสิคักก็บ่คัก นี่ก็เงียบครับผม มันบ่มักเหยื่อไส้เดือนซะละมั้งแนวนี้ สงสัย บ่ต้องสงสัยละ เปลี่ยนเป็นเหยื่อฮวกอย่างแน่นอน <laughs> ใส่หวกเหมือนเดิม สู้หวกบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ก็เกิ้งเดิงอยู่นี่ คุณอะโอ้ มีแต้มเพิ่มบ่น้อ คือสิได้ปลาเสื่อมตายตัวเดียวนั่นบ่ มีบ่มีก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งละมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับผม นี่ก็เงียบ หมานบ่หมานก็จะลง เอ๊ะ สิบ่ได้จักโตจักแต้มบ่ คือสิคักแท้ อู้ หลังนี่มีดึงอยู่พี่น้อง นี่ นี่ มีดึงอยู่ครับผม โอ้ my god my god โอ้ สุดยอด สุดยอดแห่งปลาค่อครับผม บาดนี้ <laughs> สุดยอดโตปลาค่อครับผม <laughs> โอ้ ป่นใส่บักเขือเป็นกิโลจังสิอิ่มนี่ <laughs> อ่ะ พอได้ป่นได้แจ่วครับผม <laughs> พอได้ป่นได้แจ่ว โอ้ย ลูก พ่อกับแม่ไปไสน้อลูกหลาเอ้ย คือปล่อยเจ้าของมากินเบ็ดบัดนี้ <laughs> นี่ครับผม ลูกรุ่นหัวปี แต่งงานแต่ยามใดบุนี่ก็ได้ สงสัยตั้งแต่แต่งตั้งแต่อันพุ้นละ ตั้งแต่ออกโรงเรียนอยู่พุ้นคือจังใดบุนี่ <laughs> จังว่าได้ลูกไว <laughs> ดีกว่าบ่ได้พี่น้อง ดีกว่าไม่ได้เป็นไหนไหน <laughs> หนึ่งแต้ม <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับผม หนึ่งแต้มงามๆของเรา หนึ่งแต้มงามๆของเรามาแล้ว อ่ะ จะมีแต้มเพิ่มอีกบ่บัดนี้ อู้ ปลาลูกคอกพี่น้อง ปลาลูกคอกหลายๆ แต่ไม่รู้แม่ไปไหน ปล่อยแต่ลูกมาเที่ยว หลังนี้ว่ายังไง หลังนี้คือมีฮอยดึง มีฮอยดึงอยู่ครับผม คันจมหลังเปียก คันจมหลังเปียก เดี๋ยวตอนนี้เงียบไปซะแล้ว อยู่หรือบ่อยู่ อย่าบอกเด้อว่าหลุดอีก อยู่ อยู่ครับพี่น้องผม อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ หลังพุ้นกระโดน หลังพุ้นกระโดนครับผม หลังทางหน้าก็มีโดน เดี๋ยวปลดหลังนี้ก่อน อุ้ย ผักบุ้ง ผักบุ้ง ขึ้นมา ปลายัง ปลายัง โอ้ย อุปสรรคมันหลายแท้ พี่น้องผม ดุกยักษ์บุ้ยหลังนั่น ติดตามตามอยู่ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บปลาดุกกัน โอ้หมานแล้วหมานแล้ว ดุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ดุกไงพี่น้องผมไงเป็นไงตัวนี้พูดอะ กำบ่หุ่ม กำบ่หุ่มครับผม มัน เดี๋ยวลงถุงมันก่อน อู้ นี่ครับผม นี่ อะครับผมสิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวไปรูดล้างนั่นพี่น้อง ดิ้นตามอยู่ อย่าว่าหลุดไปเด้อ นี่ครับผม นี่หลังนี่หลัง นี่ครับผม ดึงเบ็ดขั้นโกงไปฝุ่น ยังอยู่อยู่ครับผม นี่ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยว ไปไหนจะไปไหน แต้มสำคัญ นี่ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง บ่แม่นปลาคอครับพี่น้องผม แต่เป็นบ้านผมเอื้อนปลาค่อยขา ปลาคอหัวแหลมครับพี่น้องผม อู้ปลาแนวนี่แขวคมเด้นี่ อุ้ย เดี๋ยวลงน้ำอีก ปลาเนื้อลายครับพี่น้องผมปลาค่อยขา ไอ้ช่อนหัวแหลม เดี๋ยวขออนุญาตปลดค่าถุง ปลดค่าถุงปลดค่าถุง เอ้า เรียบร้อยครับผม ติดกันเลยปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง กับปลา คอหัวแหลมปลาค่อยขาตัวหนึ่งครับผม บ้านพ่อใหญ่ไส้เอื่นปลาค่อยขา <laughs> บ้านพี่น้องเอื่นปลาหยังคอมเมนต์มาบอกนี้เลยครับเด้อ อู้ว่ามันที่ได้เห็น ปลาเสื่อมตายกับปลาคอหน่อย บัดได้แท้บัดได้มาแล้วมาติดๆเลยครับผม สองแต้มเดี๋ยวมีรุ่นอีกอยู่พี่น้อง มีรุ่นอีกสองหลังมั้ง เพราะว่าพ่อ ใหญ่ไส้ใส่เบ็ดบ่หลายเงียบ่พอ อ่ะ ใส่ซ้ำนี่ถ้าสิมันมันก็ หมานเองมันหรอกครับผม มาลุ้นกันสุดท้ายว่ายังไง สุดท้ายเงียบครับผม นี่ครั้งนี้ก็ดึงขึ้นมาพี่ ดึงสายเบ็ดขึ้นมาพี่ครับผม ครับพี่น้องผม จะเป็นอันว่าเศร้านี่ ได้ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง กับปลาคอหัวแหลมปลาค่อยขาแหละครับผมตัวหนึ่งรุ่นใหญ่ครับผมนอกนั้นกะ ลูกมันดอกนี่บ่นับบ่นับบ่นับ <laughs> เมื่อคืนนี่ได้แต้มหนึ่งครับผม ก็ยังถือว่าโอเคอยู่หมานอยู่ครับผม คิดว่าสิบ่หมานที่สนอก ปลามันบ่ออกมากินเนียช่วงหัวเว้นพี่น้องเพราะว่ามันตื่น คนเขาเจ้ามาหาอยากหากินหลายครับผมพวกตีเบ็ดก็มาหาตีน้ำมูนี่ ปลามันก็เลยระแวง <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแน่เด้อครับเด้อ อันมื้อแลงนี่สิลองเปลี่ยนหมาย ยับไปฟากห้วยทางพุ้นครับผม ฟากคลองทางพุ้น กะสิเปลี่ยนเหยื่อนำ สิไปถามเบิ่งฮวกนำ ถามเบิ่งฮวกว่าเพิ่นมีฮวกขายบ่ ปกติเพิ่นสิมีขายอยู่ แต่บางเทื่อมันอาจสิเบิดนะครับผม จั่งใดกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ